สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์นะคะ วันนี้เราอยู่ในช่วงขายเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นขอฝากแมสก่อนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาที่ร้านนะคะ สามารถมารับที่ร้านได้เช่นเคย ส่วนต่างจังหวัดนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส นะคะ วันนี้นะคะแป้งพามาชม Scrambler Full Throttle นะคะ ไมล์น้อยเหมือนป้ายแดงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบเจ็ด นะคะ เลขไมล์เก้าร้อยยี่สิบแปด โลเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูของแต่งกันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจก ซี อาร์ จี แท้นะคะ ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะคะ สังเกตได้เลยว่าใหม่ใหม่มากนะคะ สวยงามมากดูหรูหรามากนะคะส่วนพวกตัวน็อตหรือตัวโช้คต่างๆ ก็ยังสภาพใหม่เอี่ยม เพราะว่ารถมันแค่ เก้าร้อยยี่สิบแปด โลนะคะ ส่วนตัวยางก็จะรู้เลยว่าตัว Scrambler ลายยางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะออกแนววิบากนิดนึงนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอุดเฟรมนะคะ จะเป็นหนีบสกรีนเลยว่า Scrambler Ducati นะคะ ดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าหนังกันน้ำของ Scrambler เลยนะคะ ก็จะมีตัวแผ่นแม่เหล็กนะคะ ดูดตรงนี้หรือจะเป็นทำเป็นแบบสะพายหลังก็ได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นท่อเทอร์มิเดิมจากโรงงานนะคะตัวนี้จากโรงงานจะเป็นท่อแต่งมาเลยจะไม่มีท่อเดิมให้นะคะ ส่วนตัวยางหลังนะคะ ขนาดก็จะใหญ่กว่ายางหน้าเล็กน้อยนะคะ ก็คือจะเป็นอ่าเป็นลายวิบากเหมือนกันนะคะ สวยงามยังสภาพใหม่ค่ะ ใหม่ทุกจุดค่ะตัวนี้ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกันดีดหลังนะคะ แล้วก็จะมีป้ายทะเบียนและไฟส่องป้ายอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไฟท้ายหลังสังเกตได้ว่าจะเป็นตัว U นะคะ เวลาเปิดจะสวยมากนะคะ จะเป็นตัว U เลย ดูหรูหราไปอีกนะคะ ฝั่งนี้ก็จะได้โช้ค Öhlins มาด้วยนะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับแบรนด์นี้ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นชุดกระเป๋าคู่นะคะ พร้อม rack นะคะ กระเป๋านี่คือต้องบอกว่าใหม่ทั้งข้างในข้างนอกเลยนะคะ เป็นกระเป๋ากันน้ำเหมือนกันนะคะ ส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะกับผ้าผสมกันนะคะ ซึ่งตัวชุดหนังเนี่ยเขาจะทำเป็นสีเดียวกับตัวตัวสีรถเลยนะคะดำเหลืองสังเกตจากเบาะได้เลยนะคะ ว่าถ้าเป็นดำเหลืองเนี่ยจะเป็น Full Throttle แน่นอนนะคะ เช่นเคยนะคะ แป้งความสูงที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ เดี๋ยวลองคล่อมให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงด้วยเลยนะคะ อ่ ส่วนส่วนตัวนี้ต้องบอกว่าแป้งอะขาไม่ถึงเลยนะคะ ไม่ถึงจริงๆ ตัวนี้นะคะขาแป้งก็ไม่ถึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาแต่งเป็นตัวโช้คโอลิงมานะคะ ก็จะสูงกว่าปกตินิดนึงนะคะ ส่วนเสียงก็จะประมาณนี้ เสียงจะไม่ได้ดังมากนะคะ จะออกแนวแบบทุ้มๆกว่าท่อเดิมนิดนึงนะคะ ก็ไม่หนวกหูมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะสำหรับ rate คันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแป้งคร่าวๆให้ก่อนนะคะสำหรับคันนี้ rate ออกรถจะอยู่ประมาณไม่เกิน แปดหมื่น นะคะ รวมค่าประกงประกัน อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ แต่ส่วน rate ผ่อนนะคะ rate ผ่อน สี่สิบแปด งวดก็อยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแป้งขอคำนวณให้อยู่ที่เงินดาวน์ลูกค้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เพราะตอนนี้ทางไฟแนนซ์มีปรับเปลี่ยน rate ดอกเบี้ยเล็กน้อยนะคะ ก็ต้องคุยเป็นเคสๆไป ส่วนเอกสารนะคะที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมี statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรอง สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ ส่วนธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็คืออาจจะเป็นใบจดทะเบียนใบประกอบการนะคะ หรือสัญญาเช่าร้าน ถ้าเป็นค้าขายก็เน้นเป็นสัญญาเช่าร้านไปนะคะ แล้วก็ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้หน้ากากร้านดีเจริญยนต์นะคะ ตอนนี้เรามีทำแจกให้อีกเยอะมากนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ก็แวะมารับที่ร้านได้เลยนะคะ ส่วนต่างจังหวัดอยากได้ก็ให้ส่ง อี เอ็ม เอส ได้นะคะ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ดูคลิปนี้และสนใจคันนี้นะคะ อยากทราบข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ โทรติดต่อเซลล์แป้งตามเบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง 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 เก้า นะคะ ตามเบอร์ที่ลงไว้ด้านล่างเลย ส่วนถ้าใครจองกับแป้งนะคะ แล้วบอกว่าดูจากคลิปนี้มานะคะ เดี๋ยวขอเฮียให้พิเศษนะคะ ก็คือจากราคาป้ายนะคะ จะมีส่วนลดให้อีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแถมอะไรก็ว่ากันนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้น้องๆป้ายแดงเลย เพราะว่าไมล์แค่ เก้าร้อยยี่สิบแปด โลค่ะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ต้องมีที่ดีเจริญยนต์เท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ